อย่าลืมกดติดตามช่อง ULTIMATEAUTO-TV เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของ Toyota Hilux T-Rex 2027 รถกระบะสายสปอร์ตพันธุ์ดุที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักความแรง และสมรรถนะขั้นสุดจาก Toyota ที่กลับมาสร้างตำนานอีกครั้งในปี 2027 ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุค ผสมผสานความแข็งแกร่งกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจนกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในเวลานี้ Toyota Hilux T-Rex 2027 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนโฉมแบบหมดจดไฟหน้าเลด Matrix ดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัยด้านหน้าตกแต่ง ด้วยกระจังหน้าแบบเฮกซากอนพร้อมโลโก้ T-Rex ที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูแข็งแรงและดุดันกว่ารุ่นก่อนเส้นสายตัวถังดูหนาแน่นและบึกบึนเพิ่มความโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ และยางแบบออฟโรดสำหรับการลุยทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Hilux T-Rex 2027 ถูกออกแบบ ให้มีความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำหน้าเบาะหนังแท้เดินด้ายสีแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมแป้น Paddle Shift หน้าจอขนาด 14 นิ้วแบบสัมผัส รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง JBL สุดพรีเมียม และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux T-Rex 2027 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 420 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Control ที่สามารถปรับการขับเคลื่อนได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต อีโคหรือออฟโรดรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการผจญภัยในเส้นทางสุดโหด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux T-Rex 2027 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินเท้า และจักรยานรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศา ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้โช้คอัพแบบ monotube จาก Fox Racing พร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมแม้จะวิ่งบนถนนขรุขระหรือทางออฟโรดก็ตาม นอกจากนี้ยังมีโหมด T-Rex Drive ที่จะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ และระบบกันสะเทือนอัตโนมัติตามสภาพเส้นทางเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการขับขี่ ในส่วนของฟีเจอร์อัจฉริยะ Toyota Hilux T-Rex 2027 ยังมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง Toyota Voice Command ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านแอป My Toyota และระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Toyota Hilux T-Rex 2027 คือการรวมพลังระหว่างความแข็งแกร่ง ความสปอร์ต และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เหนือชั้นเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วความล้ำสมัย และต้องการรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความสนุกในการขับขี่อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร Hilux T-Rex 2027 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง Ultimate Auto TV เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกก่อนใครแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ